ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆ FC คือเก่าเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆไปทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องพร้อมกับไส้กรองน้ำมันเครื่องของ รถยามาฮ่านะครับตระกูลนะครับเพื่อนๆ R15 M slash Exciter MT Spark 135 X1R นะครับก็จะเป็นการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับที่มีลักษณะเหมือนกันนะครับเพื่อนๆมีไส้กรองน้ำมันเครื่องเหมือนกันเลยนะครับเพื่อนๆซึ่งนะครับในเทคนิคการเปลี่ยนถ่ายนั้นนะครับก็นะครับให้เพื่อนๆมีข้อสังเกตให้ข้อควรระวังให้นะครับเพราะว่าผมเห็น หลายๆท่านไปทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเองแล้วก็ประกอบมาผิดนะครับพอประกอบไส้กรองน้ำมันเครื่องผิดเครื่องพังนะครับเพื่อนๆนะครับทีนี้พอเครื่องพังซ่อมก็หลักหมื่นนะครับรถรุ่นใหม่ๆออกมานะครับนี่ก็คือน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับก็จะเป็นเบอร์19นะครับเพื่อนๆถ้าผมจำบ่ผิดเด้อนะครับเป็นเบอร์19เป็นน็อตอลูมิเนียมนะครับเพื่อนๆนะครับซึ่งอยู่ใต้ท้องนั่นเองนะครับเพื่อนๆใต้ท้องเครื่องนะครับ ดังนั้น นะครับผมก็ จะพาเพื่อนๆไปทำการเปลี่ยนถ่ายนะครับแต่ในขั้นตอนของการเปลี่ยนถ่ายนั้นนะครับก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยว่าไม่แนะนำให้ทำตอนเครื่องร้อนนะครับฝากถึงคุณลูกค้าด้วยนะครับก็ถ้าขับขี่มาร้อนๆก็อย่าไปเร่งช่างเขานะครับปล่อยให้เครื่องมันเย็นลงสักนิดนึงก่อนนะครับเพราะว่านี่นะครับถ้าเวลาเราปล่อยปั๊บนะครับ น้ำมันเครื่องร้อนๆจะลวกมือเรานะครับจะลวกมือช่างนะครับเพื่อนๆนะครับมันอันตรายด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับ นะครับดังนั้นก็ให้เครื่อง ลดอุณหภูมิลงสักนิดนึงจอดสักพักนึงก่อนนะครับค่อยทำการเปลี่ยนถ่ายก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆนะครับอ่ะนะครับตอนนี้ก็เริ่มทำการคลายน็อตออกไปแล้วนะครับ พอดีใช้เป็นตัวก๊อกแก๊กนะครับแรงดึงมันไม่พอนะครับแรงดึงไม่พอแล้วก็สแตนผมก็เป็นสแตนเหล็กอ่อนนะครับต้องประคองรถไปด้วยนะครับก็เปลี่ยนมาใหม่ครับเป็นใช้ด้ามขันแข็งหรือว่าด้ามยาวนะครับในการขันในการคลายน็อตออกนะครับหลังจากที่ คลายน็อตออกไปแล้วนะครับก็ใช้ก๊อกแก๊กนะครับหมุนตามนะครับเพื่อนๆนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับนี่นะครับดูขั้นตอนนี้นะครับเห็นไหมถ้าเราปล่อยปั๊บน้ำมันเครื่องจะไหลลวกมือเลยถ้าร้อนๆนะทีนี้นะครับในขั้นตอนที่เราถอดออกมานะครับเมื่อกี้ก็จะมีไส้กรองนะครับ ไส้กรองที่หลุดออกมากับสปริงนะครับเพื่อนๆนะครับนี่นะครับก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้ นะครับไส้กรองกับสปริงนะครับ กรองตัวนี้เป็นกรองหยาบนะครับเพื่อนๆจะมีกรองละเอียดอีกจุดหนึ่งอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะครับดังนั้น นะครับไอ้กรองหยาบนี่แหละนะครับเป็นตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่ง หลายๆท่านนะครับถอดออกมาแล้วมันหล่นลงในอ่างน้ำมันเครื่องโดยที่ไม่รู้ไม่เห็นนะครับ ทีนี้ก็ไม่ได้ใส่พอไม่ได้ใส่นะครับไอ้รถพวกนี้แรงดูดมันเยอะนะครับมันจะดูดเศษเหล็กเศษตะกอนเศษกาวนะครับวิ่งไปอุดตันท่อทางเดินน้ำมันเครื่องทีนี้พอน้ำมันเครื่องไม่ขึ้นไปหล่อเลี้ยง เครื่องยนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดฝาสูบเสือสูบนะครับลูกสูบแหวนก้านสูบนะครับแล้วก็ชุดเกียร์ชุดคลัตช์พังทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆนะครับทีนี้ก็จะเป็นขั้นตอนในการประกอบนะครับเพื่อนๆเวลาเราประกอบก็ใส่ไส้กรองขึ้นไปก่อนนะครับตามด้วยสปริงนะเอาไส้กรองเข้าไปก่อนนะครับแล้วก็สปริง นะครับเพื่อนๆนะครับนี่นะครับ เวลาเราประกอบนะครับวันนี้ มุมกล้องอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะพยายามหมุนมุมกล้องให้เพื่อนๆเห็นนะครับ นะครับแล้วก็เราก็หมุนเข้าไปนะครับ ใส่ไส้กรองเข้าไปก่อนแล้วตามด้วยสปริงนะครับค่อยอุดฝานะครับเพื่อนๆนะครับอยู่ใต้ท้องมันจะทำงานยากสักนิดนึงนะครับ ก็ต้องค่อยๆทำไปนะครับเพื่อนๆนะครับทีนี้นะครับเราก็เข้ามาสู่ ขั้นตอนของการเปลี่ยนถ่ายไส้กรองละเอียดนะครับหรือว่าไส้กรองกระดาษ นะครับ ในรถตระกูลยามาฮ่าตั้งแต่ Spark 135 ขึ้นมานะครับเพื่อนๆนะครับทุกรุ่นเลยนะปัจจุบันนี้ที่เป็นเสื้อสูบไดอะซิลนะครับเป็นรถเกียร์ธรรมดาจะมีไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับ2จุดนะครับ2ตำแหน่งนะครับเพื่อนๆนะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นไส้กรองกระดาษนะครับเพื่อนๆนะครับไส้กรองกระดาษอยู่ตรงนี้มีน็อต3ตัวนะครับอยู่ตรงนี้เลยทุกรุ่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น R15 M/Exciter นะครับ Spark 135 Spark 115i Fin นะครับ Jupiter นะครับเหมือนกันหมดเลยนะครับไส้กรองตรงนี้ นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ คลายน็อตออกมานะครับแล้วก็ดึงออกมานะครับ เวลาเพื่อนๆเอาออกมานะครับนี่นะครับเอามือจุ่มแล้วก็ดึงออกมาเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ในขั้นตอนของการประกอบเพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะถ้าประกอบ ผิดจะใส่ไม่ได้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับดังนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องขั้นตอนการประกอบนะครับแต่ นะครับให้เพื่อนๆห่วงอยู่เรื่องหนึ่งนะครับเพื่อนๆเรื่องที่ห่วงก็คือไส้กรองของเทียมนะครับ เมื่อไม่นานมานี้นะครับประมาณ2เดือนก็มีอู่จาก น้องๆช่างเหมือนกันโทรเข้ามาถามนะครับว่าเอ๊ะ จู่ๆรถนะครับมีอาการเครื่องร้อนนะครับแล้วก็มีอาการลูกสูบแตกนะครับหลังจากไปทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมานะ ทีนี้เดี๋ยวผมหยุดไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะครับไส้กรองตัวนี้นะครับผม เบิกมาเป็นของแท้ศูนย์นะมีข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะครับมีข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่ง ไส้กรองของแท้นะครับกับของลอกเลียนแบบ ซึ่งหน้าตาจะคล้ายคลึงกันมากเลยนะครับเพื่อนๆมีก๊อปคล้ายๆกับว่าเกรด A เลยนะครับของลอกเลียนแบบเกรด A ให้เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะครับ แบบยี่ห้อดีๆนะครับเพื่อนๆหรือของแท้เขาก็จะมีบายพาสวาล์วอยู่ตรงตูดนะครับเวลาเราเอาไขควงแหย่นะครับเพื่อนๆเวลาเราไขควงแหย่นะครับ ตรงบายพาสวาล์วก็จะเป็นสปริงเด้งได้นะครับเพื่อนๆแต่ของเทียมบางตัวไม่มีบายพาสวาล์วเลยเวลากรองตันน้ำมันเครื่องจึงไม่ขึ้นนะครับแต่ นะครับก็มีวายของแท้บางตัวไม่ใช่ของแท้นะครับขออภัย ของก๊อปปี้ลอกเลียนแบบบางตัวมีบายพาสวาล์วข้างหลังเหมือนกันนะแต่ว่าไอ้บายพาสวาล์วมันแข็งนะครับเพื่อนๆมันแข็งพอไส้กรองอุดตันมันไม่ยอมเปิดทางน้ำมันเข้าไปตรงๆนะครับเพื่อนๆนะครับอันนั้นก็ทำให้เครื่องยนต์พังนะครับก็คือ อย่างที่ผมได้บอกไปเมื่อกี้นะครับเพื่อนๆว่า มีเคสหนึ่งเพิ่งไปทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาแล้วก็เกิดอาการเครื่องร้อนนะครับแล้วก็ เครื่องร้อนแบบไม่ทราบสาเหตุนะครับแล้วก็เครื่องพังในที่สุดนะครับเพื่อนๆน้ำมันเครื่องอยู่ขึ้นอยู่นะแต่มันขึ้นน้อยนะครับเพื่อนๆนะครับผลปรากฏว่ามีอาการลูกสูบแตกด้วยแหละนะครับเพื่อนๆรถเพิ่ง 8,000 กิโลนะ ผลที่เกิดขึ้นก็นะครับเท่าที่คุยกันนะครับผมก็เลยบอกให้น้องๆถอดไส้กรองน้ำมันเครื่องออกมาดูนะ ผลปรากฏว่าไส้กรองน้ำมันเครื่องแฟบเลยนะครับเพื่อนๆไอตัวกระดาษนะครับมันแฟบมันยุบเข้าไปเลยนั่นหมายความว่านะครับเขาใส่ไส้กรองน้ำมันเครื่องของเทียมมาทีนี้กรองมันตัน นะครับพอกรองตันทีนี้แรงเครื่องมันดูดนะครับดูดจนกระดาษแฟบนะครับแต่ว่า บายพาสวาล์วมันไม่ยอมเปิดน้ำมันเครื่องขึ้นไม่พอขึ้นไม่ทันนะครับเครื่องร้อนนะครับก็เลยมีอาจจะลูกชนวาล์วด้วยแหละนะครับมันอาจจะ heat นะครับเพื่อนๆเครื่องยนต์ heat เพราะว่าลูก เขาบอกว่าเครื่องยนต์ร้อนแล้วก็ดับนะครับเพื่อนๆก็นะครับผลก็มาจากไส้กรองน้ำมันเครื่องของเทียมนะครับทีนี้นะครับน้ำมันเครื่องของรถยามาฮ่านะครับเพื่อนๆก็เมื่อกี้เพื่อนๆเห็นเขาพิมพ์ไว้850 ซีซีเนาะ850 ซีซีในการเปลี่ยนถ่ายถ้าเปลี่ยนถ่ายพร้อมไส้กรองน้ำมันเครื่องก็นะครับ950 ซีซีเพื่อนๆจะใส่เข้าไป1ลิตรเลยก็ได้ไม่เป็นไรนะครับนิดหน่อยนะครับ น้ำมันเครื่องของยามาฮ่าก็จะมี2เกรดนะครับเพื่อนๆนะครับตรงนี้นะครับที่แนะนำนะ ตัวเป็นกระป๋องพลาสติกนะครับจะเป็นน้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์นะครับ ตัวกระป๋องพลาสติกจะเป็นน้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์นะครับส่วนนะครับกระป๋องเหล็กนะครับจะเป็นสังเคราะห์ 100% นะครับเพื่อนๆนะครับแน่นอนแหละนะครับเพื่อนๆน้ำมันกึ่งสังเคราะห์ กับสังเคราะห์ 100% นะครับน้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์ นะครับถ้าให้เปรียบเทียบก็ ถือว่าถนนคอนกรีตก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆอาจจะมีสะดุดรอยต่อของ พื้นถนนบ้างนะครับแต่ถ้าเป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ 100% ก็ให้คิดซิว่าเป็นถนนลาดยางไฮเวย์ก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเป็นน้ำมันเครื่องธรรมดานะครับที่เราใช้กันอยู่ราคาถูกนะครับก็ตีไปเป็นทางลูกรังนะครับมันก็จะมีอาการต้าน นะครับต้านการเคลื่อนที่ของชิ้นส่วนภายในเครื่องยนต์ด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับก็พิจารณาเอานะครับอันไหนจะลื่นไม่ลื่นนะครับเพื่อนๆนะครับทีนี้นะครับก็นะครับ ในรอบนี้ลูกค้าขอลองเป็นน้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์ก่อนนะครับเพื่อนๆในรอบหน้า ลูกค้าก็ถึงจะใช้เป็นตัวสังเคราะห์ร้อยนะครับอยากรู้ว่านะครับมันลื่นต่างกันแค่ไหนลูกค้าว่างั้นนะครับเพื่อนๆก็ในเคสนี้ นะครับก็เพิ่มปริมาณน้ำมันเครื่องเข้าไปอีกเพราะว่าเรามีการเปลี่ยนถ่ายไส้กรองน้ำมันเครื่องด้วยนะครับผมจัดไป1ลิตรเต็มนะครับเพื่อนนะครับไม่เป็นไรหรอกนะครับขาดเกินนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเราเทหมดกระป๋องนะครับแต่ทีนี้เวลาเราตั้งกระป๋องไว้น้ำมันเครื่องนะครับที่ค้างอยู่ในกระป๋องก็ถือว่าเยอะนะครับเพื่อนๆก็ เทลงก็เหลือไว้นิดหน่อยก็ได้นะครับเพราะว่าเขากำหนดมาอยู่ที่950 ซีซีนะครับเพื่อนๆนะครับถ้าพร้อม กับการเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับเพื่อนๆเอานะครับ คลิปนี้ก็ นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับแต่ที่สำคัญนะครับไส้กรองน้ำมันเครื่องผมแนะนำเป็นไส้กรองน้ำมันเครื่องของแท้ในคลิปหน้าเดี๋ยว ผมทำคลิปเกี่ยวกับไส้กรองน้ำมันเครื่องให้อีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ ไส้กรองหยาบนะครับตรงที่น็อตเราตรงที่เราปล่อยน้ำมันเครื่องนะครับเพื่อนๆก็เวลาใส่ก็ให้ใส่ไส้กรองขึ้นไปก่อนนะครับแล้วค่อยใส่สปริงตามเข้าไปแล้วค่อยปิดฝานะครับเพื่อนๆไอตัวที่อยู่ใต้ท้องรถนะครับถ้าเพื่อนๆลืมใส่นะครับรถจะดูดเศษเหล็กเศษตะกอนเศษกาวต่างๆขึ้นไปอุดท่อทางเดินน้ำมันทำให้เครื่องยนต์พังนะครับเพราะว่าน้ำมันเครื่องจะไม่ไปหล่อเลี้ยงเครื่องยนต์ปั๊มไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าท่อทางเดินน้ำมันมันจะอุดตันก่อนนะครับเพื่อนๆดังนั้นก็พิจารณาเอานะครับในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับดูดีๆนะครับสังเกตด้วยนะครับก็เอา ให้คลิปนี้เป็นแนวทางนะครับกับเพื่อนๆที่อยากจะทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเองสำหรับรถยามาฮ่าครับผม